โอเคค่ะหนึ่งสามสองหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับเราสองคนแจ๋นแจ๋น
แจ๋นแจ๋น Channel ลืมท่าหมดแล้ว
Channel ก็ห่างหายจากการถ่ายคลิปไปนานไอเจมส์หน้าลอกมาก
อุ้ย ใช่หายไปนะ ใช่ไปทะเลมาไง
โอ้ เห็นไหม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 ก็รู้เลยอ่ะก็คือรู้เลยก็
อะไรตัวเองก็ไปเที่ยวมาหนีถ่ายคลิป
ก็คือรู้ ก็คือรู้เลยเห็นไหมก็คือรู้เลยว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวันนี้เราจะมาทำอะไร
โอเคหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมาก
ใช่กี่วันไม่รู้ประมาณเดือนหรือก็ขอสุมาอภัยขอโทษ
ใช่ค่ะต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ร่อนานขนาดนี้หวังว่าทุกคนจะยังไม่ลืมพวกเราสองคนนะคะ
ใช ใช่ แต่ว่าวันนี้เรากลับมาแล้วกับเมนู
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมู
แคบหมูลูกชิ้นผักสด
ถ้วยยักษ์ถ้วยยักษ์มากถ้วยใหญ่มาก
<laughs> ใช่ถ้วยใหญ่มากดูดิดูมืออ่านเทียบกับมือ
โอ้นี่นี่นี่ให้ดูให้ดูนี่
โว้
ก็คือรู้เลยว่าห่างหายกันไปนานมากพูดเขินกล้องกันหมดแล้วตอนนี้
ว ใช่ต้อง ใช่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 วันนี้เราก็ไม่ได้ทำวิธีทำอะไรนะเพราะเราไปซื้อมาแล้วมาจัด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 
ใช่เพราะว่า อ่า ก็คือซื้อมาจากร้านตลาดข้างๆออฟฟิศเรานะคะร้านก๋วยเตี๋ยวป้าแว่น
ใช่ <laughs> ใช่
ใช่อ่า tie-in ให้เลย tie-in ให้เลยก็อร่อยทุกคนเป็นร้านที่พวกเราอ่ะกินกันประจำ
กินตลอดใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะไปรีวิวร้านที่เรากินประจำ
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวเออเผื่อได้ออกไปข้างนอกบ้างละ
เออใช่ใช่ใช่ถ้าช่วงนี้สถานการณ์มันดีขึ้นหรือว่าหรือยังไงเราอาจจะออกไปรีวิวร้านที่เราไปกินประจำบ่อยๆอะไรอย่างนี้
ช่วงนี้ ใช่ ร้านที่เรากินหรือว่า ใช่หรือว่าร้านไหนใกล้ๆหรือว่าใครอยากให้ไปร้านไหนก็คอมเมนต์ได้มี
ใช่คอมเมนต์เป็นไงล่ะ
ยูทูบเบอร์จัดเราจ่าไม่ได้ถ่ายมานาน
โอเคเดี๋ยวเราจะกินไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยนะคะคลิปนี้ว่าเออเราหายไปไหนกันมาอะไรอย่างนี้ทำไมถึงไม่ยอมลงคลิปเป็นเดือนๆเลยอะไรอย่างนี
ใช่เออไปหายไปไหนมา ใช่ เออ้ ส่วนใหญ่ก็พี่แหลนนั่นแหละเป็นคนผิด
ก็ไอเจมนั่นแหละทุกคนดูก็รู้เปิดคลิปมาก็รู้เลยอ่ะเริ่มเลยดีกว่าเริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อนนะ
เทเทเทน้ำหวานให้หน่อยเทน้ำหวานให้หน่อย
อุ้ยเหมือนแบบ
ขอ
back to อี พี หนึ่งเลยอะ
จริงเหรอขอน้ำซุปเออ
เออ เหมือน back to อี พี หนึ่งอะที่แบบว่าไม่ได้ทำอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งกินนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช
ได้ไหม่รู้เลยว่าซื้ออะทุกคนรู้เลยว่าซื้อ
<laughs> ก็ไปซื้อมาเนาะเราก็ยังไม่อยากทำไงอยากอยากมาพูดคุยกันก่อนเพราะว่าเราห่างหายไปนานใช่ทุกคน
อยากนั่งคุยกันก่อนเพราะว่าเราอะหายไปนานมากแล้วก็คิดถึงทุกคนด้วยแบบทุกคนก็แบบว่าคนที่เขาก็แบบว่าเขาเออเดี๋ยวเอาใหม่
ใช่ เราก็มาเม้นตลอด
ใช่ว่าเออคิดถึงแจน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 หายไปไหนอะไรอย่างงี้
เมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะลงคลิปอะไรเงี้ยอ่านเม้นตลอดนะแต่ก็รู้สึกผิดไงเลยไม่ตอบไง
ใช่ ใช่ <laughs>
เราก็รู้สึกผิดไงเออ
ก็คลิปสุดท้ายที่เราลงก็คืออุ้ยกินหมูตุ๋นปะ
โอ้หมูตุ๋นอ่ะโอ้โห โคตรนานอ่ะ
ก็เดือนหนึ่งพอดีแหละมั้งถ้าเราลงคลิปนี้ไปก็ครบหนึ่งเดือนพอดีที่เราหายไปนี่แล้วก็ไม่มีมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีพริกเผาด้วยทุกคนมันอร่อยมาก
พริกเผาด้วยพริกขั่วพริกเผา
ร้านนี้คือแบบว่ากินทุกเที่ยง
เดอะบีทใช่
ขอสดกัน
เราจะโซยกันแล้วนะทุกคน
อืม
ปกติพี่แหลมชอบกินเส้นอะไร
ชอบกินทุกเส้นเลยยกเว้นเส้นใหญ่วันนี้ก็มีหลายเส้นมากทุกคนมีทั้งเส้นหมี่
ใช่
แล้วก็มีวุ้นเส้นด้วยนะคะก็มีเส้นเล็กนี่ก็เลือกเลือกเอา
ใช่ ขอเส้นเล็กโอ้เส้นเล็กมันต้องกินที่ร้านเท่านั้นเนาะดูดิเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ไม่เป็นไร แบ่งกัน
ไม่เป็นไรกินได้อุ้ย
อุ้ยเต็มหน้าเลย
ขอโทษครับขอโทษครับคนเห็นไหมเนี่ย
อืม
ว้าวว้าว
ทำไมเราไม่ซื้อมาเยอะๆกว่านี้วะอยากกินเยอะๆเลย
ยังไม่เยอะเนี่ยขอกินไม่หมดก่อน
คือ ตอนเราไปอยู่ที่ร้านอะเรากินถ้วยเดียวอะก็คือไม่หมดนะบางทีอะเขาให้เยอะมากร้านเนี้ยเราไปกินประจำจนเขาแบบว่าจำได้
ใช่ ใช่เขาจำได้
เราก็จะไปช่วงที่แบบว่าเขากำลังกินค่ะ
เขาจะปิด จะปิดร้านบ้างกินข้าวอยู่บ้าง
เขาเออ ใช่เขากำลังจะตักข้าวเข้าปากอะไรเงี้ยก็แบบอ้าวไอสองคนนี้ใหม่แกอย่างเงี้ย
เออไปขัดขวางเขา จนจำได้แล้ว
ถ้าใครคนนึงไปกินคนเดียวอ่ะเขาก็ถามอ้าวแล้วอีกคนนึงอ่ะไปไหนอย่างเงี้ยก็ก็
อ่าเวลาไปกินกับไอ้แอลนี่จะโดนแซวละเฮ้ยเปลี่ยนคนแล้วเนี่ย
เปลี่ยนคนหรออย่างเงี้ย
เพราะทุกทีไปกินกับพี่แหลนไง
เฮ้ยเอาไปเผาไปเส้น
เอาพริกเผาหน่อย <coughs> โอ้ยทะเลด
ไอเจเป็นโควิดทุกคนมันหนีมันหายไปเพราะไอเจเป็นโควิด
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยข่าวลือ
วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะทุกคน
ใช่ทุกคนออกมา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 
อ่า
อืมอยากได้น้ำปลามากเลย
ลุกหนึ่งสองสาม
ชุบอ่ะเราจะกลับมาวันนี้เป็นยังไงบ้างพี่แหลนชีวิตช่วงนี้
ก็ได้ถือว่าหยุดยาวมาก
ตั้งแต่เจ้านายไม่อยู่นี่นะ
ใช่ใช่ไม่ใช่ว่าจือไม่อยู่แล้วเราไม่ได้ทำงานกันนะทุกคนเราก็ทำ
ใช
ไม่ใช่ว่าเราจะไปหนีเที่ยวกันอย่างเดียวไม่ใช่แบบมันก็มีเหตุผลของมันว่าทำไมเราถึงยังไม่ลงถึงไม่ได้ลงคลิปกันสักทีอะไรอย่างเงี้ย
่ ใช่ก็ตอนแรกไออาทิตย์แรกที่พี่จื้อไม่อยู่เราก็ลงอยู่ไง
อ่าใช่เราก็ได้ลงคลิปไปประมาณสองคลิปอยู่มั้งสองสองสามคลิปอยู่แต่ว่ามันอะดันมีเหตุฉุกเฉินชุลหุกแบบชุลหุกมาก
อืม พี่แหลนได้กลับบ้านไงหรือว่ากลับบ้านอย่างฉุกเฉิน
ๆใช่กับแบบฉุกเฉินด้วยแบบว่า
เขามีธุระตรงนู้นที่ต้องทำเขาก็เลยต้องกลับ
ใช่แล้วแบบว่าจริงๆอ่ะเราจะถ่ายคลิปตุนไว้แล้วเราคำนวณไว้แล้วว่าเออเดี๋ยวเราจะกลับมาประมาณนี้ประมาณนี้แล้วมันก็แบบว่าเราเพิ่งถ่ายคลิปหมูตุ๋นเสร็จได้มั้งเนาะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
แบบว่าเพิ่งถ่ายคลิปหมูตุ๋นเสร็จแล้วเราก็ได้กลับคืนนั้นเลยอ่ะเราเราคิดว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายคลิปนึงแล้วเราก็
เราจะตุนไว้
จะได้ใช่เราจะได้มีคลิปลงให้คนดูตลอดอะไรอย่างนี้แต่มันฉุกเฉินแบบฉุกเฉินจริงๆ
แล้ว เราต้องกลับไปก่อนไม่ได้ถ่ายตุนไว้
ใช่ ใช่และอีกอย่างหนึ่งไอ้เจมก็ได้รับเรื่องเซอร์ไพรส์ได้ทำงานหนักขึ้นไม่ใช่หนักขึ้น
ไม่ให้ว่าหนักหรอกมันต้องปรับ
เออมันปรับเปลี่ยน
ปรับเวลาใหม่เพราะว่า
เออใช่
พี่จื้อก็จะส่งคลิปมาให้ตัดไง
ใช่ก็เหมือนที่จื้อบอกว่า time zone อ่ะมันต่างกันของเรากลางวันใช่ไหมของจื้อกำลังกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยของจื้อกลางคืนเราก็กลางวันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ มันต้องปรับมันปรับเว่ลาเราก็
ใช
เลยปรับเวลาให้มัน
time zone ใช่ไอ้เจมก็คือทำงานถึงตีห้าหกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยคนบางทีก็แปดโมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราว่าไม่อยากไปทำให้เจมอ่ะมันเหนื่อยไปมากกว่านี้
จริงๆก็ทำได้แหละแต่เออมันจะขายวิญญาณเกินไป
แต่ว่ามันเหนื่อยเกินไป ใช่
ก็เลยขอปรับตัวสักพักอาทิตย์สองอาทิตย์
ก็เกือบเออก็เกือบสองอาทิตย์เลยนะ
ใช่จนพี่แหลนกลับมาแล้วจนจะถ่ายแล้วก็
ใช่ ที่แรกกลับมาแล้วอ่ะไอ้แหลนคือไปประมาณสองอาทิตย์แล้วก็กลับมาแล้วบอกเจมไปถ่ายคลิปกันไหวหรือเปล่าอะไรก็ถามเจมแล้วก็เลยถามแล้วเจมบอกถ่ายอ่ะถ่ายไหวแล้วก็ถามว่าเราจะได้ลงไหมเจมก็บอกว่าเจมก็บอกว่า
เจอบอกว่า
เจมก็บอกว่ายังไม่ขอรับปาก เห็นไหมไอ้เจมบอกว่าไม่ขอรับปากว่ามันจะได้ลงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่แต่พอว่างก็มีคิวไปเที่ยวอีกถ้าเราไปเที่ยวอีก
เห็นไหมก็ให้สลับกันไอ้แหลนไปใช่ไหมแล้วก็เออให้เจมไปพักผ่อนบ้างนี่ก็คือเวลาที่แบ่งกันใช้กันครบแล้วก็เลยโอเคถึงเวลาทำงานของเราแล้วอย่างเงี้ย
เป็นไปเที่ยวไปแล้ว ก็ต้องขอโทษคนที่รอคนที่อะไรด้วย
ใช่ต้องขอโทษคนดูทุกๆท่านที่แบบว่ารอนานอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ไม่ได้ลงคลิปจนข่าวสารบ้านเมืองแบบเปลี่ยนไปเยอะมากเลย
ใช่
เหมือนผ่านมาเป็นปีอ่ะ
จริง
แบบว่าบ้านเมืองเราไปไกลไปไวมาก
ไปเจอเพื่อนนี้ใช่ไหมไปหาเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าเธอไม่ลงคลิปแล้วหรอเธอไม่ทำแจ๋นๆแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
จนแม่มาถามว่าเมื่อไหร่จะลงเนี่ยรอดูอยู่นะพ่อเขาโทรมาถามไม่รู้จะไปทำอะไร
พ่อกับแม่เราคือแฟนแฟนพันธุ์แท้
ใช่แฟนคลับตัวยงคอยตามทำอะไรนิดหน่อยในคลิปก็เฮ้ยคลิปต่อไปนะทำอย่างนี้นะ
อืม
นี่พ่อมีสูตรอย่างนี้นะอย่างนั้นนะนี่
ใช่อาหารบ้านนี้นะอย่างนี้ทำแบบนี้
ใช่
โอ้ยชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก
ใช่ชอบกินมากอร่อยมากตอนนี้
อืม กูอะชอบกินก๋วยเตี๋ยวแบบหลายๆเส้น
จริงเหรอ
จริง
ผมกินยังไงก็ได้
ที่โรงเรียนอะตอนสมัยเรียนมัธยมใช่ไหมจะเป็นร้านแบบว่าเอาเส้นนี้ผสมเส้นนี้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยจะสั่งแบบนี้เลยบางทีเราอยากกินเส้นหมี่ขาวกับเส้นเล็กอย่างเงี้ย
อืม ก็สั่งของเส้นมากิน
เออแล้วเราไม่อยากกินสองถ้วยอะด้วยความที่เราอยู่โรงเรียนตอนนั้นน่ะเราก็กินข้าวโรงอาหารจนก็สนิทกับแม่ค้าประมาณหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยเราก็เลยกล้าสั่ง
วันนี้ก็สนิทเหมือนกันนะแต่ว่าสั่งทีก็ได้เยอะกว่าเพื่อน
ใช่จริง เออจริงทุกคนได้เยอะมากอ๋อใช่แล้วก็กลับมาก็ใช่ว่าจะได้ถ่ายคลิปเลยเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ออฟฟิศอีกไงเออเราเลยถึงจริงๆอยากกลับมาถึงแล้วใช่ไหมแล้วก็มีเหตุ
เออ จะถ่ายเออ
จะถ่ายแล้วแล้วก็มีเหตุการณ์
ที่ก็ไปดูในคลิปพี่อาร์ม่ได้ไอ้ที่พี่มีนติดโควิด
ใช ใช่พี่อาร์มก็คือ ใช่ใช่นั่นแหละก็เลย
และไอ้เจมส์กับไอ้แอลก็เป็นกลุ่มเสี่ยงไง
ใช่แล้วไอ้แหลนคือคือเพิ่งกลับมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่ได้ไปเที่ยวที่เขาเรียกว่าไงพลุกพล่านขนาดนั้นถึงจะไปต่างจังหวัดนะแต่แบบ
เพิ่งกลับมา ที่เสี่ยงเออ
save ตัวเองมากๆเพราะว่าแม่ตัวเองอ่ะแม่แหลนอ่ะไม่ฉีดวัคซีนก็เลยก็ต้องไปเที่ยวไหนก็ต้อง
ใส่แมสตลอด อ่า
save แม่ตัวเองด้วยอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้จะไปที่พลุกพล่านตลอดขับรถไปเองนะไม่ได้แบบไปรถโดยสารนะคือไปรถ
ใช่ อ่า อืมอืมไปรถส่วนตัว
ไปรถ เออไปรถส่วนตัวใช่ก็คือ
อ่า
save ตัวเองมากๆแล้วพอกลับมาใช่ไหมไอ้เจมส์และแอลก็เป็นกลุ่มเสี่ยงไอ้แหลนก็เข้าออฟฟิศไม่ได้
ใช่ก็เนี่ยมันยืนอยู่นะข้างหน้า
<laughs> จริง
อยู่กับไอ้แอลข้างในสองคน
ใช่เหมือนมาดูเหมือนมาสวนสัตว์อะที่เป็นมีแพนด้า
เออเป็นตู้กระจก
อะ <laughs> ที่เราดูในกระจกอะ
อาทิตย์หนึ่งได้กักตัวไปเรียบร้อยอยู่ๆก็ได้กักตัวเป็นวัยรุ่นกักตัว
อืม อืม
ตอนแรกว่าจะถ่ายคนเดียวแล้วนะแต่ว่าตอนติดโควิดไอตอนที่พี่ที่มีมีนติดอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็เหมือนกับจะมานั่งกินข้าวคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็บ่นๆไป
อืม
แต่ก็นั่นแหละมันมันไม่ไม่มีพี่เหล็ดแล้วมัน
เหงาเหรอ
เหวงเหวงยังไงไม่รู้มันดูไม่เหมือนช่องแจ๋นแจ๋น
ใช่แต่แต่ต้องมีสองคนนะคะทุกคน
มันมีอยู่ช่วงนึงจะไปเป็นนักเต้นกันด้วยนะ
ใช่
แต่ไม่ลงคอนเทนต์กินละ
อ่าเพิ่งค้นพบทางตัวเอง
จะ ใช่
ก็เต้นเก่งอยู่นะถ้าทุกคนติดตามอยู่นะจะเห็นว่าเราเต้นเก่งกันอยู่
<laughs>
เอาดีนั่นเต้นอยู่อืม
เออแล้วก็พี่แหลนก็ขายกางเกงด้วยไม่ค่อยมีเวลาแบบว่าเขาขายกางเกงจนได้รถคันหนึ่งอะทุกคนแล้วซื้อรถไปให้ฝากแม่เอาเงินไปฝากแม่
อืม เดี๋ยวเขาก็เชื่อกันหมดหรอก
<laughs>
เดี๋ยวเขาก็เชื่อกันหมดไปตูดไปจ่าหรอก
เป็นลูกกตัญญูไง
เลิกเลิกไม่ได้ซื้อรถนะคะทุกคนไม่ได้ซื้อรถไอเจมนี่ใส่ร้ายให้ข่าวผิด fake news ไม่เยอะเหมือนกัน
เยอะดิสี่ห่อสี่
ก็บอก
สี่ถุงอ่ะ
บอกปกติเรากินจะกินคนละชาม
ใช่
คนละถ้วยซื้อเสร็จ
พอ <laughs>
พอซื้อเสร็จก็เลยบอกป้าว่าเนี่ยหนูกินกันสองคนนะเชื่อหรือเปล่าเขาบอกไม่เชื่อ
ใครจะไปเชื่อ
ใครจะไปเชื่อเพราะปกติไปกินร้านก็กินคนละชามอย่างเงี้ย
ได้
กินไม่หมดด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
ดูนี่เดี๋ยวโหกินโคตรเยอะเลยเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย
อืม กินนี้เรากินสนุกเรากินหมด
คิดถึงทุกคนไง
ค่ะจริงๆอ่ะเราอ่ะคุยกันว่าจะไปถ่ายบ้านพี่ป้องไปถ่ายกับพี่ป้องคือเราคุยกับพี่ป้องมานานมากว่าเราจะไปถ่ายบ้านพี่ป้อง
ครับนัดเขาแล้วก็ไม่ไป
ใช่นัดเราก็ไม่ไป
เสียมารยาทมากพี่แหลน
ก็อยากไปไงแล้ววันนั้นก็ฉุกเฉินไปหมดอย่างเงี้ย
<laughs> ฉุกเฉินได้ทุกวัน
อืม
มีเมนูเยอะมากที่อยากทำ
ไป save เมนูเก็บไว้เพื่อให้คนดูแบบว่าได้ดูเราอย่างเงี้ยเยอะมาก
ใช่
หรือว่าถ้าใครอยากให้เราไปกินร้านที่ไหนเงี้ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้เราก็เริ่มวางแผนจะออกไปกินร้านข้างนอกแล้วนะ
เราจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เต็มตัวแล้วเราจะไปรีวิวร้าน
อืม แล้วเปิดเป็นสาวฟรีแลนเซอร์
นี่เขาได้ข่าวไปกินโอมากาเสะมาไหมครับ
อืมไม่ใช่โอมากาเสะเขาเรียกว่า à la carte
อะไรคามันคืออะไร
คิดเงินเป็นจานอะ
แล้วโอมากาเสะ
โอมากาเสะมันจะเป็นคอร์สสิบสี่คำสิบคำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเชฟจะมาทำให้ดู
อืมอืม
อ๋อ
ต่อหน้ากันอะไร face to face แล้วก็ทำเสร็จแล้วก็กินสดทำเสร็จแล้วก็
แล้วโอราคาล่ะ
à la carte จะเป็นแบบว่า
โอ้
เจ็บบ้านนอกมาก เขาก็จะวิ่งมาตามสายพานอ่ะแล้วก็หยิบกินหยิบกินแล้วก็คิดเงินตามจานอ่ะจานก็จะแบ่งตามสีจานราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า
อืม
มันก่อนที่ไปเที่ยวไปกินอันนี้มา
เออเนี่ยไปเที่ยวทะเลมาทุกคนอัปเดต
ไปไปแบบว่าไปเก็บหอยกินอ่ะ
อืมหอยอะไร
น้ำมันลดอ่ะผมไม่เคยเห็นน้ำลดขนาดนี้มาก่อน
เออ
แล้วไม่ค่อยได้ไปบ่อยแล้วแหละมันลดจนแบบว่าเห็นหินเห็นเกือบเห็นปะการัง
ก็แบบว่าติดพื้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันเป็นโขดหินโผล่ขึ้นมาเต็มเลยแบบว่า
ไปทะเลอะไรอ่ะทะเลอะไรมา
สัตหีบ
เห็นไหมทุกคนไอ้เจมไปเที่ยวสัตหีบมาไอ้แหละไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เลยกลับบ้านเฉย
<laughs> สัตหีบไปสัตหีบมา
ๆอืมสนุกไหม
สนุกอยู่หรือว่าได้ดำน้ำได้อะไรไปว้าวกับการเก็บหอยกินมา
อืมหอยอ่ะ
ว่าเขาเรียกว่าหอยอะไรไม่รู้หอยตาควายมั้งเหมือนหอยจุ๊บบ้านเราเลย
เหรอ
ใช่แต่
อันอันหอยหัวโคตรๆอะนะ
เออหอยหอยเหมือนหอยจุ๊บเลยแต่มันจะออกทะเลทะเลหน่อยคือเปลือกมันจะเป็นหินหินหน่อย
อ๋อ อ๋อสีอะไร
สีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
อืม
หอยจุ๊บบ้านเราจะเป็นแบบว่าเรียบๆใช่ไหมนั่นก็จะเป็นเปลือกขรุขระแค่นั้นแหละเก็บแล้วก็กินสดๆเลย
อืม
อร่อยมาก
สมแล้วแหละที่ป้าเขาไม่เชื่อว่าเรากินไม่หมด
<laughs>
อิ่มนะ
โหอะไรวะแค่นี้ก็อิ่มแล้ว
ชอบกินอ c เซสซอรี่ดิไม่ชอบกินเส้นเนี่ย
กินให้หมดเลยลูกชิ้นเนี่ยสั่งมาตั้งเยอะสั่งอีกด้วยนะหรือว่าเอาลูกชิ้น
อร่อยอ่ะ
เอาลูกชิ้นเพิ่มอีกถุงหนึ่งค่ะ
แล้วห้ามกินลูกชิ้นอ่ะ กินผักหนูไม่กินผักเลย
อือหือเราก็กินเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเหลือแค่นี้ฟอร์มไม่จบจริงๆเฮ้ยเรายังไม่ได้อันนี้เลยว่ะเรายังไม่ได้ชนกันเจ๊งๆเลยลองชิม
โอ้ยวันนี้เราลืมโอ้โหลืมคอนเซ็ปต์กัน โอ้ย
<laughs> ห่างหายเว้ย
รู้เลยว่าไม่ได้ถ่ายกันนานมาก
ช่องใครเนี่ย เออไม่ทำกันนานมาก
มาเต็งกันสักหน่อยละกัน
<laughs> รู้สึกเขินๆไหม
เขินเขินอุ้ยเขินเลยอ่ะ
ที่อยู่ๆก็ลืมทำที่สิ่งที่ทำมาทุกคลิปอ่ะ
อุ้ยแบบว่าไม่มีอยู่ในหัวเลยอ่ะ
เปิดมาก็กินกินกินเลยหรือว่าเราหิวเกินนั่นแหละเพราะว่าอันนี้ข้าวมื้อแรกของวันนี้
โอ้ใช่ อุ้ยเขินเลยอ่ะอุ้ย
อ่ะใหม่วะทำไมไม่
ทุกที่มันจะเป็นธรรมเนียม
เออทำไมไม่เตือนกันมามามา
เวลากินแล้วต้องเต็งกันก่อนทุกที่เป็นธรรมเนียมนะ
ชนตับก็ได้มา
อ่ะลูกชิ้นชนแล้วกัน
<laughs> เอาเป็นเปลี่ยนเสียง มาเจ๊ง
เต็ง
<laughs> กลางคลิปแล้วเนี่ย
อุ้ยเขินเลย
โอ้โหอะไรวะพี่แหลน
อ้าวช่องใครอ่ะ
ไม่จริงๆก็คิดออกตั้งแต่แรกแล้วแค่รอพี่แหลนเฉยๆรอพี่แหลนบอกว่าเฮ้ยพี่แหลนจะจำได้ไหมนะพี่แหลนจะจำได้ไหมนะ
แล้วทำไมไม่พูด โกหกโกหกเพิ่งคิดได้เลย
มันมีช่วงพูดพี่แหลนพูดแบบเจาะเจาะเจาะไม่เว้นช่องว่างให้พูดเลย
เอาละพี่แหลมพูดเยอะ
<laughs>
กินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกห้ามใส่เสื้อขาวกินเด็ดขาดเลยนะดีนะวันนี้ไม่บ้าหยิบเสื้อขาวมาใส่อะ
กับอันนี้อีกอะไรนะขนมจีน
อืม
เส้นเวียงไปเวียงมาเลย
เลอะหมด
เสื้อขาวแปลว่าเสื้อเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแล้วก็ใส่เสื้อวงไงชอบใส่เสื้อวง
เออเสื้อวงมีแต่สีขาว
สีขาว เราเพื่อนก็ชอบด่าว่ากูซื้อมาแล้วไม่ดูแลรักษาเลยใส่มากินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเปื้อนหมดเลย
<laughs>
ราคาตกหมดเสื้ออย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ก็เราเราก็ซื้อซื้อมาใส่เนาะแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยเวลาใส่เสื้อขาวมันต้องมีเหตุการณ์อะไรที่ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าขนมจีนน้ำยาน้ำน้ำเงี้ยวตลอดเลย
ซื้อมาใส่ เลอะ
ใช่
แล้วเราไม่ใช่เป็นคนกินเรียบร้อยขนาด
เรียบร้อยเรากินเรียบร้อย
อ๋อเรากินเรียบร้อย
ใช่แต่มันก็โดนอยู่ดีมันแกล้งเรา
เป็นคนกินเรียบร้อย
อ่ะ
อืม
โอ้ย
ไอ้เจมแผ่วทุกคนไอ้เจมแผ่ว
เริ่มอิ่มแล้ววะกินเยอะนะเนี่ยไม่ใช่ว่ากินน้อยๆนะเนี่ย
กูก็กินเยอะ
ไม่หรอกคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่มาพูดเออให้หายคิดถึงกันครับพอทุก
มานั่งคุยกัน ว่าเราหายไปไหนกันมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ทุกคนคิดถึงเราไหม
เอาหยุดไว้สักแป๊บนึงให้คนคิดก่อนว่าคนคิดคิดถึงหรือเปล่าแล้วก็คอมเมนต์บอกเรามา
ว่าไม่ไม่หรอกหายไปนานๆเลย
เออไม่คิดถึงหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คิดถึงคิดถึงค่ะคิดถึง
ฉันอยู่คนเดียวได้
ฉันไม่ดูคลิปแกก็ได้
เออเออฉันมีตั้งหลายช่องให้ดู
เอออิ่มทำไมกินเป๊ปซี่แล้วต้องมีเสียงแบบโอ้ ว้า
<laughs> ระบายไงระบายมาเป็นฟองเป็นแก๊สเนี่ย
โอ้ฮ่า
กับช่วงช่วงที่มันโฆษณานั้นนะฟุตบอลโลกที่
เออ
ทันไหมทันไหม
น่าจะทันทันดิกูเกิดก่อนมึงอีกเจมส์
เอา
มึงถามเลย
ฟุตฟุตบอลโลกแล้วเหรอที่กินโค้กโค้กแล้วก็
ทันแต่ไม่รู้ว่าจำได้หรือเปล่าแต่ช่วงฟุตบอลโลกอ่ะฟุตบอลโลกสี่ปีมีครั้งใช่ไหมหรือว่าสามปีมีครั้ง
เออ
สี่ใช่ไหม
ค่ะ
แสดงว่าเนี่ยอายุเราเราเห็นฟุตบอลโลกมากี่ครั้งเลย
ก็ประมาณสี่สี่สิบหก
สี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบแสดงว่ากูเห็นมาประมาณห้าครั้งละ
สี่ห้าห้า ไอแหลนดูบอลไหม
ดูช่วงที่ที่ที่ของบราซิลอะจำได้วากาวากาวาเอเอวากาวากาเอเอ
จำจำความได้ บาบะ อ่า เออช่วง
อันนี้คือปีที่ดังอันนั้นน่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่รู้จักบอลโลกอะ
ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
เพราะว่าเหมือนอายุที่เราโตมารอบนั้นอะมันน่าจะพอดีที่เราจำความได้ไหม
บราซิล ตอนนั้นเพิ่ง อายุประมาณผมอายุประมาณป สี่อ่ะ
ไม่รู้แต่กูจำไม่ได้แต่กูจำได้ว่าเพลงเนี้ยดังมากทำให้กูรู้จักได้อะโดยที่เราไม่ต้องมี YouTube ไม่มีอะไรแต่เรารู้จักเพลงเนี้ย
ใช่น่าจะเป็นบราซิลเป็นเจ้าภาพที่ปลาหมึกพอด้วย
เออ เอออ่าน่าจะ
อ่านั่นแหละ ครั้งแรกเลยที่รู้จักฟุตบอลโลก
ทีวีรู้จักจากทีวีเลยเพราะว่ามันไม่มันไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตหรืออะไรขนาดนั้นมั้ง
ใช่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตเลย
ใช่
ยังส่งอันนี้อยู่เลยส่งหนังสือพิมพ์ที่เขาจะมีซิงโชค
อ่าพวกอืม
ว่าทายว่าคู่เออใครจะเป็นแชมป์โลกแล้วเขาก็จะแจกรางวัลอ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า ใช่หมึกพอหมึกพอเคยดูแน่นอน
อ่าก็เริ่มเริ่มดูบอลช่วงช่วงนั้นแหละ
เพราะว่าเหมือนเหมือนเป็นอายุที่เราโตพอดี
ใช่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 
ปสามอะถ้าจำความได้ก็ประมาณปสามที่แบบจำความได้เลยอะปหนึ่งก็จำได้นะแต่แบบว่าภาพจำมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะ
ทำไมจำ นี่จำได้ตั้งแต่อนุบาลแต่ก็ไม่ได้เยอะนะ
จำ จำได้แต่จำอนุบาลได้ว่าเข้าแถวยังไงอะไรยังไงไปกินข้าวยังไงแต่ว่าภาพจำมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะก็จำได้อะ
แต่อนุบาล อนุบาลนี่แฟนฉันกำลังดังเลยแฟนฉัน
อืม โหจะจีบกัน
แล้วโคตรชอบเลยตอนตอนเด็กๆดูแฟนฉัน
ได้อยู่
กับช่วงเบิร์ดเสกอะ
อืมโอมผ้ามาพูดกูก็เชื่อ
<laughs> เบิร์ดเสกเออนั่นแหละ
อืม
เราอยู่อนุบาลอยู่
แล้วแม่กูเปิดร้านคาราโอเกะอะเพลงนี้โคตรดังอะดังแบบดังมากอะแบบดังมาก
ใช่เบิร์ดเสกเธอเดินมาหาทำนาเศร้ากับอันนี้จินตลา
ทำนาเศร้า อ่ะที่อะไรโอโอแล้วเนาะใช่ไหม
แจ้ง ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนจ้าที่มาแล้วจ้า
อ๋ออันนี้น่าจะรุ่น
แฟนจ๋ากับเบิร์ดเสกอันไหนก่อน
แฟนจ๋าหรือเปล่า
อ่าแฟนจ๋า
แฟนจ๋ามาก่อนแล้วก็เบิร์ดเสก
อ่านั่นแหละโอ้โหเราก็อายุเยี่ยมกันเนี่ย
<laughs> ก็ถ้าไม่มาย้อนก็ไม่รู้หรอกว่าเตก็เคยผ่านอะไรแบบนี้
เฮ้ยหรือว่ามันไม่แก่วะการที่รู้จักเบิร์ดเสกหรือว่าอมพระมาพูดก็ไม่เชื่ออะไรพวกเนี้ย
<laughs> อุ้ยแต่มันก็นานอยู่นะ
ใช่
นานอ่ะนานเลยอ่ะ
ช่วงนั้นอะไรดังอะจำได้เลยมีแผ่นซีดี
กูฟัง Hey One Two Three อ่ะตอนปหนึ่งอ่ะปหนึ่งปสองเนี่ยแหละมั้ง
โอ้ผมฟังหนาวตั้งแต่ตอนอยู่ศูนย์พัฒนาเด็ก
ไม่รู้กูจำไม่ได้กูจำไม่ได้ถ้าจำกูก็คือพี่กูเป็นผู้ชายใช่ไหมพี่กูชอบตีกลองอะไรเงี้ยชอบแต่กูก็เป็นนักร้อง
อีนักร้องตั้งแต่เด็กไม่น่าแล้วเมื่อวานนี่ก็เธอถ้าถ้า
เป็นไงล่ะเป็นนักร้องแต่เด็ก แซวแซว
ถ้าเราได้เจอถ้าเราได้เจอ
อืม กูร้องเพลงหาเงินตั้งแต่เด็ก
เฮ้ย
แล้วรู้ไหมเพลงหากินคือเพลงอะไร
อย่ามองตาได้ไหมเหรอ
จีเมจะได้
อ๋อชิเบโจไดชิเม
ใช่เพลงนั้นอ่ะได้เงินทำให้กูไปเล่นสไลเดอร์ได้แบบทั้งคืนอ่ะ
<laughs>
เหมาค่ะคืนนึงอย่างเงี้ย กูชอบเล่นสไลเดอร์มา
ใช่
ก
สนุกมากชอบเล่นสไลเดอร์มากตอนเด็ก
ชอบมากชอบแบบชอบมาก
ๆเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน
ที่มันไหลลงชอบอันที่มันไหลลงอ่ะแต่ถ้าเป็นบ้านลมที่มันเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วเขาได้แผลเยอะเลย
ใช่มันจะไหม้เวลาเราสไลด์ใช่ไหมขาไหม้เรียบร้อยแสบ
เออ เออ แต่
ชอบมาก
หนังตายเลยผมนี่จะเป็นงานเหมือนงานงานประจำปีเหมือนกันงานอนุสรณ์มั้งโอ้โหแล้วก็ต้องขอเงินแม่วันละยี่สิบบาทไม่ได้ไปเล่นสไลเดอร์นะสไลเดอร์เข้าฟรีเพราะแอบเข้านิสัยไม่ดีมากเลยตอนเด็กๆแอบแอบเข้าขอเงินแม่วันละยี่สิบบาทอะไปซื้อซีดีอะแบบว่าซีดีอุลตร้าแมนซีดี
อ๋อ อย่าไปหาทำนะ อืม เมื่อก่อนสไลเดอร์อะรอบละยี่สิบบาทเอง
ตอนนี้เท่าไหร่
ก็แพงอยู่นะหกสิบบาทเลยอย่างเงี้ย
นานด้วยนะยี่สิบบาทนี่คือนานมาก
ใช่ แล้วก็ชอบเล่นชิงช้าสวรรค์
แล้วก็อะไรอีกอะงานวัดมีอะไรอีกอะรถบัมป์โอ้โหโคตรมันเลยรถบัมป์อะ
อืม รถบัมเป็นสิ่งที่กูอยากเล่นมากๆตอนเด็กอ่ะที่ลำพูนมันจะมีงานกาชาดฤดูหนาวกับงานลำไยมันจะมีสองงานกูอยากเล่นมาก
ทำไม เออ อ่าอ่า ไม่ได้เล่นเหรอ
อื
ทำไมอ่ะ
ไปกับป้าไปกับแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันจะมีรถบัมป์กับไอคอนเสิร์ตอะที่กูอยากดู
อ่าอ่าคอนเสิร์ต
อ่าแบบคอนเสิร์ตมาคนนั้นคนนี้มากับรถบัมป์มาที่อยากเล่นพี่ไปเล่นได้แต่กูไปเล่นไม่ได้แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอหมาหมาเลียใบตองแห้งก่อนแล้วค่อยไปอย่างเงี้ย
อ่า
กูก็โดนอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กเลยรอหมาเลียใบตองแห้งก่อนแล้วค่อยไปแล้วกูก็ไม่เข้าใจคำนี้กูว่าเออเออโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวรอหมาเลียใบตองแห้งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยได้เข้าไปจนโตขึ้นโตขึ้นกูเพิ่งรู้ว่ามันคือการหลอก
<laughs> เออ อ่า <laughs> เพราะ
มันก็คือเก็บงานแล้วอะ
ใช่ก็คือแบบว่าเหลือแต่ใบตองให้หมาเลีย
ใช่ใช่ก็คือมันคือเดี๋ยวรอวันเลียหมาไปเอ้ยวันหมาเลียใบตองก่อนแล้วค่อยมาก็คือวันที่มันจบงานแล้วคือวันที่มันเก็บหมดแล้วเหลือแต่ขยะให้หมามาเลียอย่างเงี้ยกูไม่รู้เลยตั้งแต่เด็กจนจนแบบโตมาที่มีแบบออกมาเที่ยวกับเพื่อนได้แล้วอะไรเงี้ยกูแบบกูโดนหลอกมาตั้งแต่เด็กเลยอย่างเงี้ยไม่รู้คือไม่รู้จริงๆมึงกูไม่รู้กูไม่รู้
เออ <laughs> ทำไมโดนหลอกง่ายจังเลย ผมยังรู้เลยดื้อนะ
ไม่มันจัดอยู่ในเมืองแล้วบ้านกูไม่ได้อยู่ในเมือง
ผมจัดอยู่ข้างบ้านเลย
ก็ใช่ไงกูต้องให้คนพาไปไง
ไม่ถึง ไม่ถึงกิโลอ่ะปั่นรถถีบไปทุกเย็น รถถีบได้ปะวะ
เอาถีบไม่ได้
<laughs> ต้องรถอะไรรถจักรยานเงี้ยเหรอ
อืมรถจักรยาน
โหอะไรวะ มันนอกอีกแล้ว
ชอบว่ะโดนหลอก
แล้วตอนนี้ไม่อยากเล่นแล้วเหรอรถบัมป์
อยากชอบก็ยังฝังใจอยู่ว่าชอบเล่นรถบัมมากชอบมาก
อ้าวเคยเล่นแล้วเหรอ
อยากโตมาเนี่ยได้เล่นละโตมาได้เล่นละ
อ๋อ <laughs> แบบว่าระบายอารมณ์มาเนาะแบบว่าชน
ไปหาเล่นเองเหมือนว่าไอ อยากเล่นอ่ะอยากเล่นแบบ feel งานวัดอยากเล่นมืดๆอยากเล่นเถื่อนๆอ่ะอยากรู้ว่าเป็นยังไงอยากรู้คือไปเล่นที่เดเมอร์แล้วมันไม่สะใจอ่ะมันสว่างมันแบบแอะแอะอย่างเงี้ย
เออ เออ อ่าฮะ เออไม่
ตึ้งตึ้งชอบแบบนี้ชอบแบบนี้ชอบ
<laughs> แล้วเปิดเพลงแดนซ์อะตึงโตถึง
เออ มันมัน
<laughs> โคตรมันนะรถเรา
พอลงมาแล้วแสบคอหมดเลยขี้ฝุ่นเยอะชิบหายขี้ฝุ่นเยอะมากแต่สนุกมากมันแบบ
เออ สนุก
มันชนกันแบบอุ้ยเล่นจนคอเคล็ดอ่ะ
เอองานประจำปีงานกาชาดเมื่อก่อนนะสนุก
อืม เนี่ยแต่ตอนเด็กตัวหลอก
เออโหอิ่มแล้วอ่ะพี่แหลนพี่แหลนทำไมกินเยอะจังวะ
ไอ้เกมมันจะจบแม่ไงไงไง
<laughs> แต่ก็กินเส้นหมดแล้วอ่ะเหลือแต่ลูกชิ้นพี่แหลนนั่นแหละ
<laughs>
โอ้โหเผ็ดอิ่มมากวันนี้สี่ซอง
เป็นประวัติศาสตร์มากกินก๋วยเตี๋ยวสี่ซอง
เออ
สี่ห่อ
กินหมดอ่ะ
สี่ซองอ่ะบ้านนอก
เอ้าสี่ซองก็ไม่ได้บอ
อืม
ทำไมทรงผมใหม่มันดูแบบว่าหน้าอ้วนจังเลยวะ
ไม่ไม่ไม่มึงอ้วนอยู่แล้วเจมส์มึงอย่าไปโทษทรงผม
ก็ประมาณนี้แหละวันเนี้ย
ใช่ค่ะ
มาคุยเมาส์มอยกันให้หายคิดถึงกันเฉย
ใช่หลังจากนี้เราก็จะพยายามไม่หายไปไหนอีก
ๆใช่
ถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายาม
ลงทุกอาทิตย์เหมือนเดิมหรือว่าสองอาทิตย์ครั้งจะไม่หายไปนานเหมือนนี้ละ
ไม่หาย ใช่ ใช่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
ใช่ขอโทษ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 
โทษไอ้เจมส์เลยทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ต้องกราบขออภัยทุกคนมากๆที่ทำให้รอนานขนาดนี้
ใช่
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ยังกลับมาดูเราแล้วก็ดู
ใช่ยังรอติดตามดู
เรา จนมาถึงตอนนี้
ใช่บางคนก็ไปดูซ้ำดูวนซ้ำเออ
อืมใช่มีคนดูซ้ำเราก็แบบมันก็มีคนแบบคอมเมนต์บอกว่า
เออดูดูเออดูใช่
ดูวนดูคลิปแล้วเมื่อไหร่จะลงคลิปจะลงอย่างเงี้ยรู้สึกผิดทุกครั้งที่แบบว่ามีคนคอมเมนต์แบบนี้แล้วก็แบบว่าอุ้ยเราอยากลงมากเลยนะแต่ว่ามันไม่จับมันไม่เหมาะสักทีเลย
ใช่ <laughs> ไม่ไม่จับว่ะโอ้ยมันนอกอีกแล้วไม่จับไม่
<laughs> มันไม่มีเวลาที่
เออพอเหมาะพอเจาะ
ใช่
ไม่จับ
ใช่มันก็
อิ่มยังพี่แหลน
เอ็มแล้ว
ทำอะไรต่อ
ปิดคลิป
ปิดคลิปยังไงนะช่องแจ๋นแจ๋นปิดคลิปยังไงนะ
<laughs> จำไม่ได้ดิจำไม่ได้ดิ
จำได้หรือเปล่าผมจำได้ผมจำได้
อ่าสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูพวกเรามาจนถึงตรงนี้แล้วก็ยังอยู่กับพวกเราถึงแม้ว่าเราจะหายไปนานมากแล้วก็ยังกลับมาดูเราอยู่อ่า
อ่า อ่า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยว่าคิดถึงพวกเราไหม
อ่าแล้วก็อยากให้เราอ่ะไปกินร้านไหนหรือว่ามีร้านชาบูอร่อยๆหรือว่าร้านอะไรที่มันน่ากินน่ากินอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ
อะไรแนะนำใช่ ล่าง ใช่แล้วก็แฮชแท็กยังจำได้อยู่ไหมแฮชแท็กอะไรเอ่ย
แฮชแท็กวัยรุ่นมือดึกนะคะยังคิดถึงยังจำพวกเราได้อยู่หรือเปล่า
อ่า
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนกับก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะคะ
ครับผม ใครกินข้าวอยู่ก็ขอให้กินให้อร่อยอร่อยนะครับ
อุ้ยลืม
ไม่ลืมจะไปอย่างเดียวเลยใครกินข้าวอยู่ก็ขอให้กินให้อร่อยอร่อยนะครับใครจะนอนแล้วก็ขอให้ฝันดีนะครับวันนี้แจ๋นฉันได้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบายว้าว
ย อุ้ยเหมือนกับไปกินปลาหมึกใหม่เลยอ่ะ
เอ อ
อุ้ยงงอะดิคลิปปลาหมึกคือคลิปไหน
โอ้ยอิ่มว่ะคนบ้าอะไรเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวสี่ห่อเนี่ย
ไอ้เจมส์ไง
สี่ซองสี่ถุง
ว้า
เออ